เป็นผู้หญิงที่มีทุกอารมณ์ เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นไม่มากไม่น้อย แต่ว่าต้องมี signature เป็นของตัวเอง ต้องมีบุคลิกที่ อ่า strong elegance นะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเป็น sportive มีความเป็น sportive แล้วก็เก๋
อันนี้เราก็พยายามจะพูด แนวทางอย่างเช่นการจะเปิดเมืองเนี่ย ปิดเมืองว่ายากแล้วนะปิดเมืองตอนนั้นก็ส่งออกไปแสนกว่าคน
ค่ะ
ทั่วประเทศติดเชื้อหมดเนี่ยเปิดเมืองยิ่งยากกว่านะถ้าไม่เร่งทำมาตรการแล้วคิดว่าจะไป ใช้มาตรการเคอร์ฟิวต่อใช้ใช้พรกต่อไปอีกยาวๆเนี่ยถามว่ารัฐบาลมีเงินไปเยียวยาประชาชนเพียงพอเหรอมันไม่พอ
แค่ตอนนี้ห้าพันเนี่ย
อ่ะ
เอ ไอก็คัดกรองกันวุ่นแล้วนะคะ
ก็ยัง คัดคัดกรองวุ่นไปละจะเปลี่ยนอาชีพให้เขาวุ่นไปหมดอ่าเอ
นั่นน่ะสิคะ
ไอ เปลี่ยนอาชีพให้เขาวุ่นไปหมดละนะตอนนี้อย่างนี้ดังนั้นเนี่ยจึงต้องบอกว่า
ค่ะเออ
ต้องเร่งปรับปรุง